สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็อยู่กับครูธาวินนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ในเรื่อง กีฬาวอลเลย์อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นทักษะเบื้องต้นของกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ การเล่นลูก2มือล่างนะครับ เป็นการเล่นลูกด้วย2มือล่างโดยใช้แขนท่อนล่างตีลูกวอลเลย์บอลนะครับ ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ วิธีเล่นลูก2มือล่างนะครับ มีหลายแบบหลายชนิด เช่น อย่างแรกคือแบบซ้อนมือนะครับ ดูดังรูปนะครับ อย่างที่2แบบกำมือ อย่างที่3นะครับ แบบสอดนิ้ว โดยส่วนตัวของครูแล้วนะครับครูจะถนัดแบบ ซ้อนมือนะครับ เพราะว่าในแบบซ้อนมือนะครับ เราสามารถ เปลี่ยนนะครับจาก2มือมาเล่นมือเดียวได้ไวนะครับ ถ้าเป็นแบบกำมือเราก็จะกำแน่นนะครับ กำแน่นนะครับกำแน่นก็จริงแต่เวลาถ้าเราจะเปลี่ยนมาใช้มือเดียวอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะช้านะครับ เพราะว่าในการที่เราต้องปล่อยมือนะครับ มันอาจจะช้าขึ้นนะครับ นะครับ นักเรียนเมื่อกี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับวิธีการเล่นลูก2มือล่างนะครับในเบื้องต้นแล้วนะครับ ต่อมานะครับครูจะมีคลิปวิดีโอนะครับ เพื่ออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง
การเล่น ลูก 2มือล่างนะครับ
การจับมือเล่นลูกสองมือล่างนะครับ ในกีฬาวอลเลย์บอล
เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอกันเลย
การจับมือเล่นลูกสองมือล่างนะครับ จะเป็นทักษะนะครับ เริ่มต้นนะครับ ในการที่เราจะรับบอลจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ หรือว่าจะเป็นการส่งบอลนะครับ ให้เพื่อนภายในทีมนะครับ ดังนั้นนะครับ ทักษะการจับมือเล่นลูกสองมือล่างครับ จึงมีความสำคัญนะครับ การจับมือเล่นลูกสองมือล่างนะครับ จะมีด้วยกัน3วิธีก็คือนะครับ วิธีที่1นะครับ
การซ้อนมือ
วิธีการปฏิบัตินะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยื่นมือออกมาข้างหน้าในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนใช้มือข้างที่ถนัดนะครับ มาทับข้างที่ไม่ถนัดในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับ กุมมือทั้งสองนะครับ โดยให้นิ้วหัวแม่มือนะครับ ชิดติดกันในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นการจบทักษะในการจับมือเล่นลูกสองมือล่างแบบ
การซ้อนมือ
นะครับ วิธีที่2นะครับ การโอบหมัดนะครับ วิธีการปฏิบัติก็คือ ให้นักเรียนนะครับ ยื่นมือออกมาข้างหน้าในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับกำมือข้างที่ถนัดนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ มาโอบมือข้างที่กำเอาไว้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอบไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นิ้วหัวแม่มือนะครับ ชิดติดกันในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับจะเป็นการจบขั้นตอน การจับมือเล่นลูกสองมือล่างนะครับ ด้วยวิธีการโอบหมัดนะครับ วิธีที่3นะครับ การประสานนิ้วมือนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ ให้นักเรียน ยื่นมือออกมาข้างหน้าในลักษณะแบบนี้นะครับ พร้อมกางนิ้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ประสานนะครับ นิ้วมือเข้าด้วยกันในลักษณะแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำให้หัว นิ้วมือนะครับ ชิดติดกันในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นการจบขั้นตอนการจับมือเล่นลูกสองมือล่างนะครับ โดยวิธีการประสานนิ้วมือนะครับ จบกันไปแล้วนะครับ ในการจับมือเล่นลูกสองมือล่างนะครับ โดยวิธีการต่างๆนะครับ เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ที่ครูจะ เพิ่มเติมให้นักเรียนนะครับ ในการปฏิบัติ การจับมือเล่นลูกสองมือล่างนะครับ ก็คือ ไม่ว่านะครับ นักเรียนจะจับมือด้วยวิธีการใดนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ทำการนะครับ เปิดหน้าแขนนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ให้นักเรียนเปิดหน้าแขนบริเวณนี้ เพื่อนะครับ เพิ่มพื้นที่นะครับ ในการตกกระทบลูกวอลเลย์นะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ ให้นักเรียนนะครับ บิดแขนในลักษณะแบบนี้ ทั้งสองข้างพร้อมกัน บิดแขน เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับ ในการตกกระทบลูกวอลเลย์นะครับ ทำให้เรานะครับ สามารถ control หรือว่าควบคุมนะครับ ทิศทาง ลูกวอลเลย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในทักษะต่อไปกันเลยนะครับ ในทักษะต่อไปนะครับก็คือการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโออธิบายทักษะนะครับและท่าทางที่ถูกต้องในการ
เสิร์ฟไม่ข้ามทำยังไงดีครับ
ปฏิบัติทักษะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องโค้ชเอ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างนั้นนะครับโค้ชเอขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้โค้ชเอในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเค เมื่อทุกคนนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้เลยครับว่า ทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการเสิร์ฟลูกมือล่างในท่าที่หนึ่งนะครับมาดูนะครับ อันดับแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ การยืนเราจะต้องยืนเท้านำเท้าตามนะครับ ผมจะสาธิตคนที่ถนัดขวาก่อนนะครับ ถนัดขวา เท้าซ้ายนำนะครับ อย่าลืมนะครับ ไหล่จะต้องชี้เข้าหาตาข่ายนะครับ สายตามองตรง จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับท่าเตรียม สังเกตนะครับท่าเตรียมให้มือซ้ายนะครับ ให้จินตนาการว่าเรากำลังถือบอลอยู่นะครับ พอขั้นที่2นะครับ ย่อ แล้วดึงแขนขวามาด้านหลังนะครับ นี่คือขั้นที่2นะครับ ต่อไปขั้นที่3นะครับ โยนบอลขึ้นประมาณ 5-10 เซนติเมตรนะครับ โยนบอลขึ้น ต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นที่4นะครับเหวี่ยงแขนนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูการฝึกในรูปแบบของคนถนัดซ้ายกันนะครับ ถนัดซ้ายก็จะตรงข้ามกับด้านขวาทุกอย่างมาดูตัวอย่างกัน คนถนัดซ้ายนะครับท่าเตรียมนะครับ ยืนเท้าขวานำนะครับ เท้าซ้ายตามนะครับมาดูขั้นตอนแรกนะครับท่าเตรียม มือขวานะครับ ตั้งฉาก ย่อ มือนะครับ ดึงมาด้านหลัง ขั้นตอนที่3นะครับ โยนบอลขึ้น แล้วก็แขนซ้ายนะครับเหวี่ยงขึ้นไป อีกรอบหนึ่งนะครับ ฝึกท่าเปล่าก่อนนะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับ รีบร้อนนะครับใจเย็นนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ1เตรียม2ย่อ3โยนบอลขึ้น4เหวี่ยงแขนไปด้านหน้า เมื่อสักครู่นะครับ เราได้ฝึก การเสิร์ฟลูกมือล่างด้วยท่ามือเปล่าแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาฝึกด้วยลูกบอล ผมลืมบอกอีกอย่างนึงนะครับ จุดสำคัญนะครับในการเสิร์ฟลูกมือล่าง อันนี้คนถนัดขวานะครับ จุดสัมผัสบอลนะครับ เลยข้อมือนะครับขึ้นมานะครับ เหมือนให้จินตนาการว่าเหมือนตรงที่เราใส่นาฬิกานะครับ ประมาณ7 ถึง 8 ประมาณ10 เซนแล้วกัน10 เซน ลูกบอล นี่นะครับ จุดสัมผัสบอลตรงนี้นะครับ มือซ้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงบริเวณข้อมือที่เราใส่นาฬิกานะครับ แล้วก็จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ แขนจะต้องอยู่ ใต้บอลนะครับ ถ้าแขนอยู่กลางบอลหรืออยู่หัวบอลก็จะทำให้การเสิร์ฟบอลไม่ข้ามนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เพื่อนๆจำขั้นตอนที่ผมบอกไปได้ไหมครับ1เตรียม ต่อไปนะครับ ย่อนะครับแล้วก็ดึงแขนขวามาด้านหลังนะครับ โยนบอลขึ้นแล้วก็ แขนขวาเหวี่ยงนะครับพร้อมกับถ่ายน้ำหนักเอี้ยวตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับดู ปึ๊บ รอบหนึ่งครับ ลูกที่สองนะครับ ปึ๊บ ลูกหนึ่งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาดูมือซ้ายกันนะครับต่อไปเราจะมาดูการเสิร์ฟมือซ้ายนะครับอย่างที่เราได้ฝึกท่ามือเปล่าไปนะครับ โยนบอลนะครับคนถนัดซ้ายนะครับ มือขวานะครับแขนตั้งฉากนะครับ ย่อเล็กน้อยโยนบอลขึ้นนะครับแล้วก็มือซ้ายเบี่ยงแล้วก็เอี้ยวตัวนะครับเล็กน้อยนะครับ ดูสาธิตดู3ลูกนะครับ ต่อไปลูกที่2นะครับ แขนนะครับช่างบอลก่อนนะครับย่อ โยน ลูกนี้นะครับ ย่อ โอเค
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ ทักษะนี้ก็จะเป็นทักษะที่ยากค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ก็อยากให้นักเรียนนะครับ ฝึกฝน และ จดจำท่าทางในคลิปวิดีโอให้ถูกต้องนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับ วันนี้ครูจะขอสั่งการบ้านนะครับ การบ้านก็คือ ให้นักเรียนนำทักษะที่ได้เรียนรู้ในวันนี้2ทักษะนะครับ ไปฝึกฝนและให้นักเรียนถ่ายรูปภาพหรือคลิปวิดีโอในการฝึก ส่งลงในไลน์กลุ่มวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ หมายเหตุนะครับ หากนักเรียนไม่มีลูกวอลเลย์นะครับ ในการฝึกฝนให้นักเรียนใช้ลูกบอลหรือสิ่งที่คล้ายกัน และหากนักเรียนนะครับไม่มีอุปกรณ์ ให้นักเรียนนะครับ ฝึกฝนท่าทางให้ถูกต้องตามคลิปวิดีโอนะครับ ทักษะที่จะให้นักเรียนไปฝึกฝนนะครับ ก็คือ1เลยนะครับ ก็คือการเล่นลูก2มือล่างนะครับ ในวิธีการจับนะครับ ในการตั้งท่านะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ 2 ทักษะ ในการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ ก็ถ้าหากนักเรียนส่งเป็นคลิปวิดีโอก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะครูก็จะได้เห็นนะครับ ว่านักเรียนทำท่าทางได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ก็ให้ส่งเป็นรูปภาพนะครับ และ ฝึกฝนวิดีโอ ตามคลิปวิดีโอนะครับ ก็ในช่วงโควิดนะครับ มันก็ทำให้เรานะครับไม่สามารถปฏิบัติได้จริงนะครับ และบางคนนะครับก็ไม่มีพื้นที่ในการฝึกฝนนะครับ ก็ ครูแค่อยากจะให้นักเรียนนะครับ ได้รู้ถึงทักษะนะครับ ในการ เล่นวอลเลย์บอลนะครับ ได้ถูกต้องนะครับ ก็อยากให้นักเรียนปฏิบัติท่าทางนะครับ ให้ถูกต้อง เมื่อเราได้มีโอกาสเปิดเทอมนะครับ เราก็จะนำเอาทักษะนี้นะครับ มาใช้กันนะครับ จะได้ เล่นวอลเลย์กันได้ถูกต้องนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ไปฝึกฝนนะครับ ตามคลิปวิดีโอที่ครูส่งให้ดูนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ